สวัสดีค่ะ ปูนาจากช่อง Poona USA ช่องปูนา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Lifestyle Health and Beauty นะคะ ก่อนอื่นที่ปูนาจะพาเพื่อนๆไปพูดถึงประเด็นวันนี้นะคะ ปูนาก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่ฝั่งประเทศไทย หรือว่าฝั่งยุโรป หรือว่า ฝั่งอเมริกา หรือว่าเพื่อนๆที่ชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะสบายดีกันทุกคนนะคะสำหรับปูนาก็สบายดีนะคะ ชีวิตปูนาไม่มีดราม่านะคะ แต่วันนี้ปูนาจะมาพูดถึงดราม่านะคะสำหรับ คนใกล้ตัวนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมฝาก กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะสำหรับเพื่อนที่ เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่า ทุกๆคนนะคะที่กดติดตามแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆขามาติดตามนะคะ เรื่องดราม่านะคะดราม่านะคะกับปูนานะคะ ไม่ใช่เรื่องของปูนานะคะ แต่เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวปูนานะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าดราม่าวันนี้ มีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับดราม่าวันนี้นะคะปูนาจะมาย้อนความนะคะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ คือ ปูนาได้รู้จัก ครอบครัวหนึ่งนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะในอเมริกาเนี่ยนะคะคือครอบครัวนี้ ผู้ชายเนี่ยอายุประมาณเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ 6 ปีที่แล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้อายุประมาณช่วงนั้นน่าจะประมาณ50 51 52 นี่แหละ แล้วก็ส่วนภรรยานี่ก็จะประมาณ 48 เนาะประมาณ 48 นี่แหละ แล้วก็มีลูกด้วยกัน 6 คนนะคะ และลูกนี้เป็นผู้ชายหมดเลย ไม่มีลูกผู้หญิงสักคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้มีอาชีพเป็น เขาเรียกทำงานอยู่ในบริษัทขายประกัน เป็นตำแหน่งใหญ่เลยอะว่างั้นเถอะเป็นตำแหน่งรับหน้าที่ตำแหน่งใหญ่อยู่ในบริษัทขายประกันเลยนะคะ แล้ว ก็จะมีเลขาส่วนตัวนะคะ ก็ช่วงทำงานอยู่นะก็ทำงานผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่บริษัทประกันมาตั้งแต่เขาเรียนจบนะคะจน แต่งงานจนมีลูกมี เต้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางนะคะ ไปทำงานก็กลับมาใช้ชีวิตหน้าที่พ่ออย่างสมบูรณ์แบบไม่เคยออก นอกลู่นอกทางไม่เคยนอกใจเมียนะคะก็ จนมาวันหนึ่ง เลขาคนนั้นก็ มีสามีนะคะแต่ เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วเลขาคนนั้นก็เกิดหย่าร้างกับสามี หลังจากที่เลขาคนนั้นหย่าร้างกับสามี ผู้ชายคนนี้ก็ มีอาการแปลกๆก็เริ่ม พฤติกรรมที่ เคยเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นสามีที่ดีของภรรยา ก็มีพฤติกรรมแปลกไป แล้วก็ เมื่อ6 ปีที่แล้วเนาะ การใช้โทรศัพท์ในอเมริกามันสามารถใช้แบบว่า เครือข่ายของครอบครัวได้ใช่ไหม ก็เขาก็คงไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรมากใช่ไหม ก็เวลาไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย อีตาผู้ชายคนนี้นะก็ อยู่บ้านก็จะเป็นหลบหลบซ่อนๆเป็นไม่วางโทรศัพท์คือสมัยก่อนไม่เคยสนใจโทรศัพท์จะไปไหนมาไหนโทรศัพท์ก็จะวางไว้คือแบบวางไว้บ่ได้ใส่ใจโทรศัพท์แต่ว่าหลังจากที่6 ปีที่แล้วมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคนเป็นเมียมันก็เริ่มเขาก็เริ่มสงสัยแม่นบ่จ้าเพราะว่าสามีเขาเปลี่ยนไปนี่เพราะว่าเขาอยู่นำกันมาตลอด จักเท่าใดปีมีลูกนำกัน6 คนเนี่ย คือประพฤติแบบความประพฤติของสามีบ่เคยเป็นอย่างซี้พอมาเจอสภาพว่าเอ๊ะเป็นหยังสามีคือมีอาการแบบว่า ลุกลี้ลุกลนมีอาการแบบ หวงโทรศัพท์คือ สมัยก่อนมาถึงบ้านนี่โทรศัพท์จะวางปั๊บ แต่หลังจากนั้น โทรศัพท์นี่จะเอาติดตัวตลอดแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า ลับๆซ่อนๆเป็นหลบๆซ่อนๆเป็นอะไรที่มีเงื่อนงำคนเป็นภรรยาเฮาก็เริ่มสงสัยแม่นบ่พี่น้องเพราะว่ามีเส้นอยู่แล้วแม่นบ่จ๊ะ นั่นแหละก็ พอดีมีอยู่วันหนึ่งวัน น่าจะเป็นวันเสาร์นี้แหละ ผู้ชายคนนี้ก็ส่งข้อความไปว่า ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณเขาบอกอย่างเงี้ย แล้วก็ ขอให้คุณ เขาบอกว่าเขาก็ส่งข้อความไปว่าผมรักคุณนะผมคิดถึงคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ข้อความนั้นนะมันก็ไปหมดเลยไปหาทั้งเมียตัวเองไปหาทั้งลูกไปหาทั้งยงทั้งญาติไอ้ญาติโกโหติกาและพวกลูกพวกภรรยาอ่านก็เอ๊ะมันอะไรวะมันจะรักอะไรในเมื่อเราก็อยู่ด้วยกันภรรยาก็สงสัยผมรักคุณนะผมคิดถึงคุณแล้วจะมาคิดถึงเราได้ไงในเมื่อเราก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็ลูกก็เห็นหมดเลยเพราะว่ามันเป็นเครือข่ายของครอบครัวอะไรใครส่งอะไรมาได้รับหมดไง ทุกคนก็ได้รับหมดก็ทุกคนก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเขาก็เลยถาม เขาก็พูดแก้ตัวมาว่าอ๋อ ลองเล่นโทรศัพท์ดูเขาบอกเงี้ยว่าถ้าฉันเขียนเนี่ยคนอื่นจะเห็นข้อความไหมนี่คือการแก้ตัวนะคะผู้ชาย เจ้าชู้นะแก้ตัวเก่งนะคะ โอเค เรื่องนี้ก็ผ่านไป เรื่องก็ผ่านไปก็คนเขาก็ไม่ได้สงสัยเพราะว่าผู้ชายคนนี้นะเราบ่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้พี่น้อง ลูกเต้าภรรยาหรือว่าญาติญาติกับ บ่ได้คิดอีหยังหลายก็เรื่องก็ผ่านไป หลังจากนั้น เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วทีนี้ เมียก็เลยสงสัยเมียก็เลยถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอเปลี่ยนไปทำไมเธอต้องส่งข้อความแปลกๆอยู่เรื่อย แล้วเธอก็มาโกหกว่า ลองส่งโทรศัพท์ทำไมถ้าลองส่งโทรศัพท์ทำไมต้องส่งแล้วส่งอีกอะไรเงี้ยเมียก็เริ่มสงสัยลูกเต้าก็เริ่มสงสัยพี่น้อง แล้วก็พฤติกรรมหลายๆอย่างที่แบบว่าเป็นพ่อที่แบบว่ารับผิดชอบก็กลายเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ในที่สุดภรรยาก็เลย วางแผนให้คนที่ทำงานนะ ตรวจสอบให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทีนี้ พนักงานที่ทำงานก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปวางแผนอะไรหรอกเขา มีอะไรกันกับ เลขา มีมานานแล้วก็บอกเงี้ยมีมาตั้งแต่สามีของเลขาคนนี้ยังไม่เลิกกันเขาบอกงี้มีกันมานานแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เปิดเผยเขาบอกเงี้ย และหลังจากที่ สามีของเลขาคนนี้เลิกกัน ก็เลยแบบว่าเลขาคนนี้ก็เลยแบบ มีอิสระเต็มที่ ก็เลยเปิดโอกาสให้เจ้านาย คือคนที่ปูนารู้จักเนี่ย เข้าไปสนิทสนมกันมากขึ้น แล้วก็ เล่นชู้กัน นั่นแหละ ในที่สุด เมียก็จับได้ เมียก็จับได้ ลูกเต้าก็จับได้ ลูกเต้าใหญ่กันเบิดได้พี่น้อง ลูกเต้าอายุ30กว่าปีแล้วได้พี่น้อง ลูกคนเล็กก็ เพิ่งจะเรียนจบมหาลัยเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่ว่าลูกชายคนโตก็40กว่าแล้วมีลูก6คนเนาะ แล้วก็ หลังจากนั้น ลูกภรรยาก็จับได้ แล้วก็ให้อภัย ว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว กับเลขาก็ไม่ยุ่งอีกแล้ว โอเค ลูกเต้าก็ให้อภัยพี่น้องให้อภัยนะคะ และหลังจากนั้น ไม่นาน ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆนี่แหละ ปีกว่าๆก็เหตุการณ์ก็กลับมาอีกเหมือนเดิม ครั้งนี้ไปแบบไม่กลับเลย คือโดนเลขา สั่งว่าถ้าคุณไม่เลิกกับภรรยาของคุณนะ เราจะ ตัดขาดจากกัน แล้วคุณจะเลือกใครไอ้คนที่เป็นเลขาบอกให้เลือก ในที่สุดผู้ชายคนนี้ ตัดสินใจเลือกเลขาค่ะ ตัดสินใจเลือกเลขาแล้วก็ จะมา ขอหย่ากับเมีย แล้ว เมื่อปีที่แล้ว เนาะเมื่อปีที่แล้วก็ ตกลงกันว่า ถ้าคุณจะหย่าอย่างนี้ต้องแบ่งสมบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่คนที่เป็นเลขาน่ะคือ สมบัติ สินสมรสที่สมัยแต่งงานนะที่ เขาซื้อแหวนพงแหวนเพชรซื้อธงซื้อทองซื้อ พวกไอ้จิวเวลรี่อะไรต่างๆให้เมียคนแรกให้ภรรยาเนี่ยเขาเนี่ย ไอ้เลขา ให้ผู้ชายมาขอเอากันไปหมดเลย เขาบอกเขาขอคืนหมดทุกอย่างที่ฉันให้เธอตั้งแต่ คบกันตั้งแต่แต่งงานหรือว่าตอนอยู่ด้วยกันฉันจะขอจิวเวลรี่หมดเลย แล้ว คนที่เป็นเมีย เขาก็บอกเรื่องอะไรฉันจะให้ในเมื่อนี่มันเป็นสินสมรสของฉันที่เธอให้ฉันมาตั้งแต่สมัยที่เราจีบกันและตอนที่เราแต่งงานแล้วก็นี่มันเป็นแหวนแต่งงานแล้วก็หลังจากแต่งงานแล้วคุณเป็นคนซื้อให้ฉันเองเราอยู่ด้วยกันมาจนมีลูกเรื่องอะไรฉันจะให้เธออะไรเงี้ยผู้ชายก็บอกมันเป็นของฉันมันจะเป็นของคุณได้ไงในเมื่อคุณให้ฉันมาแล้วอะไรเงี้ยก็ทะเลาะกันแล้วเขาก็จะมีคอนโด มีบ้านอยู่หลายหลัง มีแต่ปูนาจะไม่บอกนะว่าเป็นคนรัฐไหนนะคะเขาก็มีบ้านมีคอนโดมิเนียมแล้วก็มี ทรัพย์สินมากมายว่างั้นเถอะ แล้ว ผู้หญิงก็บอกว่าถ้า คุณไม่แบ่งสินสมรส ครึ่งต่อครึ่งเขาบอกงี้และ คุณไม่ให้ แหวนเพชรหมายถึงว่าคุณไม่ มาแย่งแหวนเพชรจากฉันนะ เรา ตัดปัญหาคือแบ่งสมบัติครึ่งต่อครึ่งแล้วไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันแล้วบ้านหลังนี้ฉันก็จะเอาแล้วคอนโดตรงนี้ฉันจะเอาเธอมีสิทธิ์แค่ สมบัติที่เธอมีอยู่ติดตัวผู้หญิงก็บอกงี้เขาจะไม่ให้อะไรเลยผู้หญิงเขาจะไม่ให้เลย แต่ว่าผู้ชายนะไปหลงเมียน้อยไปหลงไอ้เลขาแบบเลขานี่แบบอยู่เบื้องหลังทุก อย่าง คือเลขาสั่งอะไรนี่ฟังไปหมด ฟังหมดทุกอย่างคือปูนาเห็นแล้วแบบเห็นเมียหลวงแล้วน่าสงสารมากตอนนี้ก็ยังหย่าร้างกันไม่ได้นะคะยัง ยังไม่ได้หย่าเลย เพราะว่ามันติดปัญหาที่เขาอยากจะได้ไอ้จิวเวลรี่เพราะจิวเวลรี่มันมีเยอะมาก พวกเพชรพวกทองพวกอะไร มันมีเยอะมากแล้วเขาอยากได้แล้วพวกเลขานะอยากจะให้ผู้ชายคนนี้มาเอากับเมียเขาเอาให้หมด แล้วเมียเขาไม่ยอมให้ยังไง ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลก็เลยต้องจ้างทนาย แล้วลูกทุกคนไม่พูดกับพ่อเลย แล้วก็ คือบ้านหลังนี้มีแต่ลูกผู้ชาย พอลูกผู้ชายแต่งงานแล้วก็มาได้ลูกแล้วก็เป็นผู้ชายอีก แม้แต่ พ่อของตัวเองเขาก็ไม่ให้งานมางานแต่งงาน แล้วก็พ่อของตัวเองไม่ให้มาดูหน้าหลานเลยเขาตัดหมดเลย จะบอกให้นะคะ ฝรั่งนะคะ ถ้าเขาตัดก็เหมือนตัดไปไม่มีเยื่อใยนะคะ ก็เหมือนคนไทยนั่นแหละ ฝรั่งก็เหมือนกัน ถ้าเขาเกลียดพ่อนี่นะเขาเกลียดแบบ หน้าไม่มองแล้วเขาไม่คุยด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า พ่อนะ ไม่เคยมีประวัติเสีย แกเป็นคนที่รักครอบครัวมาก พอมาเจอเลขาคนนี้ แล้วก็เล่นชู้กันตั้งแต่ที่เลขาคนนี้ยังไม่เลิกกับสามี แล้วก็ ทำให้ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปแบบไม่มีความรับผิดชอบเลย แบบ ไม่เคยใส่ใจลูกเมียไม่เคยแบบ พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหนไม่เคยคือ หัวใจเนี่ยไปอยู่กับไอ้เลขา คือเลขาสั่งอะไรฟังหมดเลย เลขาก็อายุไม่น้อยนะคะ เลขาก็อายุประมาณน่าจะเท่ากับ ภรรยาตัวเองนั่นแหละน่าประมาณนั้น แต่นางมีเทคนิคเยอะมั้งอาจจะ แบบตามที่ว่านะของคนผู้หญิงจะเอาของผู้ชายคนอื่นนะเอาผัวคนอื่นมันก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมถึงจะเอาชนะได้ใช่ไหมเมื่อต้องมีแบบลีลามีอะไรมากมายที่สามารถดึงเอาผัวชาวบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้นะคะก็ มันเป็นอะไรที่คนอเมริกันนี้นะคะ ถ้าคุณแต่งงานกันเกิน10 ปี เวลาเลิกนี่คุณหมดเนื้อหมดตัวนะคะ ผู้ชายก็เลยไอ้ผู้ชายนี้ก็เลยไม่ยอมไง แล้วไอ้ผู้หญิงที่เป็นเลขาที่มาเป็นเล่นชู้เขาเนี่ยนางก็ไม่ยอมนางอยากจะได้สมบัติ นางต้องการให้ผู้ชายคนนี้มา เอาสมบัติจากภรรยาครึ่งต่อครึ่งแต่ภรรยาเขาไม่ต้องการเขาไม่ต้องการให้สามีเขามาเอาสมบัติกับเขา เพราะว่ามันเป็นสมบัติในสินสมรสของเขา และผู้หญิงคนนี้เป็นใครถึงและผู้หญิงคนนี้มาแย่งสามีเขา ฉะนั้นเขาไม่อยากต้องการให้ผู้หญิงคนนี้มามีส่วนในทรัพย์สมบัติ หรือสินสมรสของเขาแต่ผู้ชายไปฟังผู้หญิงไงมันก็เกิดการไม่ยอมผู้ชายเขาก็ไม่ยอมเขาก็เอาให้ได้เขาอยากจะได้ครึ่งเธอได้ครึ่งฉันได้ครึ่งแล้วฉันต้องการเอาเครื่องเพชรฉันมาด้วยอะไรเงี้ยทีนี้ผู้หญิงคนที่เป็นเมียเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมหย่าเขาบอกถ้ายูจะยังจะมาเอาเครื่องเพชรกับฉันฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหย่ากับคุณผู้หญิงก็เล่นตัวตอนนี้เขาไม่หย่าเลยเขายังไม่ยอมหย่าเพราะว่ามันต้องขึ้นลงขึ้นศาลเพราะว่า มันเป็นการหย่าร้างที่ น่าเกลียดมากเพราะว่าผู้ชาย คนที่เป็นสามีนะ ไปฟังเมียน้อยฟังแบบไม่ แม้แต่ลูกแม้แต่หลาน ยังไม่เคยมาถามข่าวว่าลูกเป็นยังไง ลูกตัวเอง6คน ไม่เคยใยดีและทุกวันนี้ลูก6คน เขาบอกว่าพ่อเขาไม่มีพ่อเขาบอกเขาเกลียดพ่อเขามาก ปูนาเห็นโอ้ชีวิตฝรั่งนี่ก็ มีดราม่าเยอะเหมือนกันเนาะปูนาเห็นวันนั้นปูนาพูดกับ ภรรยาเขาเนาะคนที่เขาเป็นภรรยาปูนาก็คุยกับเขาแล้วเรื่องไปถึงไหน เขาบอกว่ามันยังไม่ไปถึงไหนเลยเพราะว่าเขา ต้องการที่จะเอาเครื่องเพชรแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมเขาก็บอก มันเป็นไปได้ไงที่จะมาเอาเครื่องเพชรมันเป็นสินสมรสของฉันคุณเป็นคนให้ฉันเองเขาไม่ยอมแต่ผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเลขานะเขาอยากจะให้ผู้ชายคนนี้มาเอาให้ได้แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ยอมถ้า คุณคิดที่จะมาเอาไอ้ เครื่องเพชรอะไรฉันเนี่ยเขาบอกงี้ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหย่าให้คุณผู้หญิงเขาไม่ยอมหย่าเนี่ย ถ้าคุณต้องการที่จะเอาเครื่องเพชรฉันก็จะไม่หย่าผู้หญิงเขากำข้อกำทะเบียนสมรสไว้ แล้วก็ ผู้ชายก็ ปรึกษาทนาย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากจะย้ายลงมาอยู่ที่ฟลอริดาแต่มันติดขัด เรื่องการหย่ามันเป็นการหย่าที่แบบสกปรกมากสกปรกจริงๆปูนาก็เลยโอ้ อายุตอนนี้นะเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายก็อายุ ก็น่าประมาณ60กว่าเนาะผู้หญิงก็ตอนนี้เขาก็62แล้ว 6-7-8 ปีนะเรื่องที่มันเกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดมายาวนานนะคะแต่ว่ายังหย่าไม่ได้เลยมันคาราคาซังอยู่จนถึงทุกวันนี้ปูนาก็บอกโอ้ฝรั่งนี้เนาะ ถ้า ฝรั่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เขาแยกกันไปอยู่แยกอยู่กันนานแล้วนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาไปอยู่กับ คนที่เป็นเลขาตั้งแต่ ว่า น่าจะประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะ2 ปีกว่าที่แยกออกตัวออกไปอยู่ แล้วก็ต่างคนก็ต่างอยู่ แต่ว่าผู้หญิงเขาไม่ยอมหย่าให้ เพราะผู้ชายคนนี้ต้องการ แบ่งสมบัติคนละครึ่งไง และต้องการพวกเครื่องจิวเวลรี่ ผู้หญิงเขาไม่ให้เขาก็บอก ถ้าคุณต้องการเครื่องจิวเวลรี่กับฉันเขาก็ไม่หย่าให้เขาจะกำ ทะเบียนสมรสไว้เขาบอกงี้เขาจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนั้น มีโอกาสไปอยู่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่เขาบอกงี้เขาโกรธมากผู้หญิงคนนี้ปูนาเลยบอก โอ้โห ขนาดฝรั่งนะ อย่าไปว่าแต่ผู้ชายไทยเลยนะคะ ฝรั่งนะคะ ก็เจ้าชู้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงฝรั่งก็เหมือนกันนะคะ ไม่เลือกไม่ว่ามนุษย์ขี้เหม็นประเทศไหนในโลกใบนี้นะคะ มันก็มีการแย่งสามีคนอื่นนะคะ มีทุกที่ทุกชาติทุกภาษานะคะ การที่ไปแย่งสามีคนอื่นนะคะ ฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ก็อย่าไปไว้ใจทาง อย่าไปวางใจคนมากนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ใกล้สามีเรานะคะ อย่าไปไว้ใจนะคะ สามีเราดีแบบว่าอุ้ย พี่คนนี้นะแกบอกว่าอุ้ยสามีฉันไม่ไปไหนหรอกเขาเป็นคนดีฉันเขารักฉันคนเดียว ไม่จริงค่ะ ถ้ามีอะไรที่มายั่วนะคะ ผู้ชายเขาไม่ใช่เป็นหินเป็นอิฐเป็นปูนเขาไม่ได้เป็นอันนี้นะคะ มีผู้หญิงมายั่วมันก็อดไม่ได้อยู่แล้ว มันมายั่วแล้วมันหลวมตัวอยู่แล้วผู้ชายแหมผู้ชายก็มีหัวใจใช่ไหมฉะนั้นนะคะอย่าไปไว้ใจว่าเออตัวเองสามีตัวเองดีไม่ไปติดผู้หญิง อย่าไปคิดนะคะ เราต้องระวังนะคะนี่ค่ะปูนาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้สู่กันฟังนะไม่ใช่ว่าแต่สังคมฝรั่งไทยนะคะ ที่ไปแย่งสามีคนอื่น สังคมฝรั่งก็มีเยอะแยะนะคะ เป็นอุทาหรณ์นะคะ อย่าไปไว้ใจ อย่าไปเชื่อใจคนผู้หญิงคนอื่นนะคะ แล้วก็ คลิปต่อไปเนี่ยปูนาจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับเพื่อนตัวเองแท้ๆนะคะ ที่มาแย่งสามีตัวเอง แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ปูนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพและดูแลคนรอบข้างนะคะ ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้ทุกคนสมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกการ อย่าลืมฝากแชร์แชร์แชร์เยอะๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ